องุ่นบ้านจักรนารายณ์สวัสดีครับ แจ็คมารายงานวันนี้ เป็นการมาใส่ปุ๋ยนะ ก็คือนี่ครับมูลไส้เดือนนะครับ ก็สั่งมาทั้งหมด 30 กิโลกรัมนะครับ แบบนี้เลยเนี่ยหนึ่งถุงเนี่ยหนึ่งถุงเนี่ย1กิโลกรัมนะครับแจ็คได้มา 30 ถุงนะ30 กิโลกรัม ก็ในโรงเรือนขององุ่นบ้านจักรนารายณ์เนี่ยก็มี 3 แถวนะแถว 1 แถว 2 แถว 3 ตอนนี้เราอยู่ที่แถวที่ 3 นะครับ แล้วก็เราอยู่ท้ายแถวนะครับ ก็เป็นสายพันธุ์ Lily of the Valley นะครับ ก็เป็นสายพันธุ์จากประเทศยูเครนนะครับ ให้ผลสีเขียวครับ นี่ครับ ตอนนี้เราดูช่อดอกกันสักหน่อย นี่ครับ นี่ครับ ออกมาสวยๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะฮะ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ช่อดอกสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ช่อดอกสวยๆเลย ก็พามาชมนะครับ ก็เผื่อเพื่อนๆเนี่ยอยากรับชมอยากได้เห็นว่าเอ๊ะต้นองุ่นเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็การสร้างผลผลิตเกรดพรีเมียมเนี่ยก็คือเราทำโรงเรือนนะครับ ก็เสมือนสร้างบ้านให้น้องเขาอยู่นั่นแหละนะครับ โรงเรือนก็ราคาสูงมากนะครับ ก็เพื่อที่องุ่นบ้านจักรนารายณ์เนี่ยให้ผลผลิตเกรดพรีเมียม แล้วก็ลูกค้าเนี่ยได้เข้ามาตัดผลสดในสวนนะครับ ก็วันนี้แจ็คก็มารายงานให้ทราบว่าเข้ามาใส่มูลไส้เดือนนะครับ ประโยชน์ก็คือเปิดโพรงอากาศในดินนะครับ ช่วยทำให้รากเขาเดินสะดวก เพราะว่าต้นองุ่นเนี่ยเขาก็คล้ายๆเด็กอะครับ เราต้องมาเลี้ยงดูเขานะครับ อย่างดีนะครับ ก็แจ็คมารายงานให้ทราบถึงประโยชน์ของมูลไส้เดือนนะครับองุ่นบ้านจักรนารายณ์สวัสดีครับ